สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่ เวียดนาม เป็นครั้งแรกที่เราจะไป เที่ยว อะไรนะป๊าออกนอกประเทศ <laughs> ตอนนี้เราก็รอ รถบัสอยู่นะคะ
ใช้ shuttle bus
shuttle bus shuttle bus เราเราเอารถมาจอดตรงลานจอด ระยะยาว นี่ รอรถบัสนะครับ shuttle bus จะมากี่โมงไม่รู้เราเพิ่งเห็นมันไปเมื่อกี้ แล้วเราจอดรถไม่ทันนะคะ เดี๋ยวก็คงมา <laughs> ตื่นเต้นในการไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก
ไปมาหลายครั้งแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ ตั้งแต่ทำช่องมาเราไปครั้งแรกนะคะป๊าป๊า ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เรารอขึ้นเครื่อง เพื่อที่จะไปเวียดนามกันค่ะ เดี๋ยว บรรยากาศข้างนอก ที่พูดตื่นเต้นไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> วันนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ขณะนี้เวลา ทุกคนมาถึงดึกมาก เที่ยงคืนครึ่ง เราเช็คอินอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพขึ้นมาบนห้องเป็นเวลานี้นะคะ คือแบบว่า เครื่อง delay แล้วก็มาคือแบบ immigration ที่นี่เขาก็ค่อนข้างช้าแล้วก็ไอ รอกระเป๋านานมาก ค่อนข้างนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของเรานะจ๊ะ เราจะพักที่นี่ทั้งหมดสามคืน นี่ครับ มันก็เป็นโรงแรมแบบ
โหทำไมแอมอยู่
โอเคอยู่
มันเย็นแต่ตรงเนี้ย
โอเคอยู่นะจ๊ะ อันนี้คือห้องพักที่เราจะ พัก โอ้ป๊าป๊า เรามีวิวแบบนี้ด้วยนี่
อืม
โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะ อาบน้ำนอนก่อนนะจ๊ะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
แอมตรงเนี้ยมันไม่ออกเนี่ย
สวัสดีเช้าวันที่หนึ่ง ที่ดานังนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วจะไปกินข้าวแล้วนะคะ นี่ทุกคนเมื่อคืนมาที่ไม่รู้ว่าโรงแรมมันอยู่ตรงอันนี้ นี่ไม่รู้อ๋อ ในในกล้องอาจจะมองไม่เห็นใช่ปะมันเป็นสะพานมังกร นี่ เรา กระจกมันก็มัวเนาะแต่
ไปเห็นอยู่เมื่อคืน
แต่วิว วิวอ่าโรงแรมเราอะ มันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยทุกคน ตื่นเช้าเมื่อคืนมาถึงดึกไง ทิปก็ไม่ทันดูอะไร ไม่รู้มันมีฟงมีไฟสวยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอดูคืนนี้ฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินข้าวเช้ากันนะทุกคน เฮ้ เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้าที่เวียดนามจะเป็นยังไง แต่สิคือบานห้าวนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นอาหารโรงแรมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร ผักกาดขาว sorry แตงกวา เอ่อ คนค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน ก็จะมีสลัดมีอะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้เป็น เมนูเส้นๆนะคะ อันนี้อะไร แฮม อ๋อ ปลาน้ำโข แล้วก็ดอกกระหล่ำ เอออันนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้จ้า ก็คล้ายๆบ้านเราส้มเขาจะทำเป็นแบบนี้ มีพุทรามี อันนี้ก็จะเป็นโซน อะไรอะ ชา เอ้ย กาแฟ นม แล้วก็น้ำต่างๆ นะคะ ก็ทิปก็ได้เฝอมาฮะ กับข้าวเขาก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าทิปไม่รู้จะกินอะไร <laughs> ชิมก่อน ซิมก่อน
มีคนเยอะเนี่ย
ซิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ปรุงไม่เป็นเด้อ มันมีอะไรไม่รู้หลายอย่างมากเลยอะ ทิปก็ใส่ใส่ไป เอาไอ้นี่ด้วย ถั่วงอกเขาก็ลวกไปละ เออ เส้นเขาแบบ เป็นแบบนี้ เหมือนเส้น
เส้นเป๋อเหรอ
ก๋วยจั๊บบ้านเราแต่มันเล็กกว่าเนาะ อืม นิ่มๆ อ๋อ ลืมเอาช้อนมา
เนี่ย
ไปเอาช้อนก่อน
ร้อนหมดหรือเปล่าตรงนั้นเอาเอามาเติมแล้วมั้ง
มันอยากซดน้ำอ่ะ
เอาไปเอามา
<laughs> เมื่อฉันหายไป สักพักหนึ่งฉันก็ได้นี้มาจ้า ไม่รู้เรียกอะไร มันเป็นแบบ คล้ายๆปากหม้อ ก็จะเป็นปากหม้อนั่นแหละทุกคน มีหมูยอ มีแป้ง แต่ว่าแบบ เขาไม่ได้แบบอันนี้นะ นี่คือปากหม้อมันเท่านั่นแหละค่ะ นี่ผักที่เติมมาไง ก็จะมีน้ำจิ้ม น่าจะหวานๆเชื่อมๆสไตล์เวียดนาม อืม อืม น้ำจิ้มเขาใส่แค่น้ำตาล น้ำปลาหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อืม อืมคือเป็นออนฟอนมาซดน้ำซุป เฟอนั่นแหละ ก็เฟอเฟอคือเฟอนั่นแหละจ้ะ <laughs> ก็กินได้อยู่ทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมของเรานะจ๊ะทุกคน เอ อุ๊ย มีคุณป้าใส่งอบเดินผ่านมาด้วยอ่ะ เวียดนามของจริง ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไป หลายที่เลยค่ะทุกคน เรามากับทัวร์นะคะ เราก็เลยไม่ต้องแพลน เรื่องการเดินทางใดๆนะจ๊ะ เตรียมตัวไปเที่ยวค่ะทุกคน ตอนนี้แปดโมงห้านาทีแล้วนะจ๊ะ เราก็ รอออกเดินทางไปเที่ยววันนี้นะคะ ทัวร์เขานัดเราแปดโมงครึ่งล้อหมุน เดี๋ยวสักแปดโมงยี่สิบเราค่อยลงไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองดานัง ดานังนะคะ เมื่อก่อนเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาพัฒนาเป็นเมืองท่าที่สำคัญเนี่ย เนื่องจากว่าแม่น้ำทูโบนที่ฮอยอันตื้นเขิน ทำให้มีการใช้ท่าเรือดานังแทน ปัจจุบันเนี่ยดานังเป็นเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็วและมีแม่น้ำฮานไหลผ่าน เป็นศูนย์กลางการค้าการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเวียดนามเลยนะคะ
นะฮะ
บริเวณนี้ก็จะแบบ
เวียดนามปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตสินค้าของ
มีแต่แบบว่าแบบ โชว์รูมหินอ่อน
ของโลกเลยนะ
เยอะมาก
นะครับ
แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะไปดูที่
นะครับเสื้อผ้าใช่ไหม นะครับแบรนด์ดังมากนะครับเสื้อผ้าดังมากนะครับ
ร้านไหนนะคะ ฮ่า อันนี้เป็นหินอ่อนแกะสลัก มันก็งามกันยังอยู่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนจับได้ใช่ปะ จับได้นะ โอ้ น้องเต่า ถึงแล้วเหรอ
อ่าถ่ายรูปให้
ถึงแล้วเหรอ อ๋อ ถ่ายรูปตรงนี้เหรอ เรามาถึงเมืองเก่าแล้วนะ ถ่ายตรงนี้เหรอป๊าป๊า
อืม
เดี๋ยวเราพี่ไกด์ก่อน นี่ก็จะเป็นทางเข้าค่ะ ทางเข้าเมืองเก่า ฮอยอันจัดลักที่เขาขับรถกันแบบปีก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  เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมาแล้ว จะปีกปีกแล้ว อ่า ไปแล้วค่ะ พี่ไกด์ไปแล้ว พี่ไกด์มาแล้ว มากับทัวร์ก็จะดีอย่าง พี่ไกด์เขาก็จะซื้อตรงซื้อตั๋วอะไรให้เรานะจ๊ะ เว้ย เฮ้ย อันนี้อะไรฮะ World Game World Gem คืออะไรไม่รู้
ร้านค้า
กลิ่นแบบสี
ทินเนอร์
อืม ทินเนอร์ โคมไฟสวยๆ อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
โคมไฟ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะป๊า
มูลี่
อ๋อ นี่
โคมไฟมูลี่
โอ้ไกลไปไหนละ ป๊าชอบตึกเขาจัง นี่ฮะ สีสันสวยงาม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบ้านเก่า อ๋อ นี่ห้องน้ำอยู่นี่ป๊าป๊านี่ก็จะเป็นศาลเจ้าของชาวกวางตุ้งนะทุกคน มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ ว้าว ว้าว <laughs> อันนี้ข้ามได้ไหมไม่รู้ อย่าข้ามเลย เดินมาแล้วกัน นี่ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ฮะ เราก็มากินกาแฟกันนะจ๊ะ นี่ทุกคนยิบสั่ง อ่า ชาไทย เอ้ย ไม่ใช่ชาไทย ชานม ก็รสชาติได้อยู่นะ ไม่หวานจนเกินไป อืม มีบุกด้วย ของของพี่ต้องเป็น อะไรนะ กาแฟ มะพร้าว เรามาแล้วร้าน ฮอยอันวิทเลิฟ รีบกินเดี๋ยวต้องรีบเดินไปที่รถอีกนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันสถานีต่อไป ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรที่เราจะเดินกลับแล้วนะจ๊ะ ก็สวยนะป๊าป๊านะ
อืม
เป็นเป็นตึกบ้านช่องที่แบบว่า
บ้านเรามันน่าจะมี
มันเป็นอารยธรรมของญี่ปุ่นเนาะ ที่เขาบอกว่ามีเมืองญี่ปุ่นกับเมืองจีน
อยู่ญี่ปุ่นกับจีน อืม
ที่เราเดินน่าจะเป็นญี่ปุ่นแม่ป๊าป๊า ญี่ปุ่นเอ่อ
คนละฝั่ง
ฝั่งหนึ่งเป็นญี่ปุ่น ฝั่งหนึ่งเป็นจีน ก็สวยนะบ้านเรือน
เนี่ย ร้านนี้สวยมาก
อ๋อ ใช่ เป็นบ้านเก่า ตึกเก่า สวยทุกคนสวย สมกับที่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร มรดกโลก เป็นเมืองมรดกโลกใช่ไหมคะ เหมือนกับ อะไรที่เราไป หลวงพระบาง
แต่ที่นี่ดีกว่า
อืม แต่ที่นี่ก็จะเป็นอีกแบบ อีกสไตล์หนึ่ง อีกสไตล์หนึ่งเนาะ ก็สวยนะจ๊ะ สวยงาม ตึกราบ้านช่อง
ดูบุหรี่อ่ะ
ได้ไหม ได้แหละ
ได้เขาดูดกันนะโอ้ยไอ้นั่นนั่งดูดหน้าร้านกาแฟเลย
เออ อ่า โอเค ตึกราบ้านช่อง เดี๋ยวจะให้นี่ทุกคนดูเลยครับ สวยงาม นักท่องเที่ยวเยอะนะ เยอะมาก ต่างชาติค่อนข้างเยอะอยู่ <sighs> แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้อง น่าเขา ไกด์พี่ไกด์นัด อ่า กี่โมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ให้ไปเจอกันที่รถนะคะ อ๋อ ดูทุกคนชอบตึกนี้มากเลยอ่ะ นี่ สวยอ่ะ ตึกราบ้านช่องคือสวยอ่ะ สมกับที่เป็นมรดกโลกนะเนี่ย สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นขากลับของเราเราจะออกอีกจากซอยนึงเมื่อกี้เราเดินเข้ามาตรงแบบที่เป็นข้างหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งทุกคน สวยดี เออ อันนี้มันคือปากหม้อแหละเนาะ
อืม
ปากหม้อแล้วก็เฉาก๊วยเขาเรียกอะไรบุญ
อืม
บุญ นี่ทุกคน แบบจะซื้อแค่เมื่อกี้จะซื้อแค่เฉาก๊วยนะ แต่แม่ค้าก็ยัดให้เรามาอีกหนึ่งอย่าง เอ่อ แก้วละห้าหมื่นดอง คำนวณไม่ถูกฮะ <laughs> คำนวณตอนนี้งง เอ็กซ์เลทมาก กี่บาทกี่บาทไม่รู้แต่
อืม เท่าไหร่วะ
ไม่ถึงร้อยอ่ะ
สามห้านะ
กี่
เจ็ด
ประมาณ เอ่อ พันหนึ่งได้เจ็ดแสนห้า งงไปหมดละ <laughs> ชิมก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวชิมชิมก่อนนะ บุญบุญทิพย์เนี่ย อันนี้มันคือแบบ แบบอะไรนะ อืม อืม อร่อยอยู่นะ แบบนี้ดีกว่าเมื่อเช้า
อืม
นี่ก็เป็น แต่เขามีท็อปปิ้งให้ด้วย เป็นขนมปงขนมปัง อันนี้หวานไหมคะ นี่ก็คือเฉาก๊วยแหละทุกคน แต่ว่าเครื่องมันก็จะแบบ แตกต่างกับบ้านเราไหมปะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
น้ำแข็ง
อืม
น้ำลำไย
อืม หวานเจี๊ยบกว่าบ้านเราอีก
อืม
<laughs> เป็นเฉาก๊วยที่หวานเจี๊ยบ ก็ดีนะ สวยดี
สวยเลยอ่ะ
อืม ประทับใจฮะ
อืม
เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังลงเรือกระด้งมาแล้วนะคะ มาฮอยอันก็ ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ ของทริปในวันนี้ของเรา ไปเลยจ้ะ ของเราไม่ต้องหมุนค่ะ โอ้
เขาจะให้ไปถ่ายรูปก่อน
อ่า ใช่ เราก็ไม่เอา แล้วก็จะก็จะมีช่างถ่ายภาพนะคะ
โอ้โห
ฮัลโหล โอ้ <laughs> โอ้โอ้ <laughs> Thank you. ไปจ้า เขาก็จะพาเราพายไปเรื่อยๆ ต้นปาล์มเหรอคะปะ อะไรไม่รู้
ตามเลย อ้าวฝนมาแล้วครับ
อ่าดีที่มันไม่ร้อน มันครึ้มมาแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้แบบเสียงเพลง เสียงเพลงไทยดังมาก โอ
Ồ, ok.
้ เราจะติดลิขสิทธิ์ครับ
ลำนู้นน่าจะหมุน
<laughs> อ่า อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทริปเรานะคะ เฮ้เฮ้เอาหมุนจ้า
ป้ากลัว ป้ากลัว
อืม
หลบลมไม้แล้ว โชว์หมุนแล้ว
เรือแบบว่า
นี่
เขาใช้อะไรยาไม่รู้แบบเหมือนเป็น
อืมเขาว่าใช้ยาแนวอะไร
ไอ้นี่ธรรมชาติ
เคยดูอยู่ในเนี่ย
อ่า เป็นแบบ อ๋ออู้ มาถึงจุดที่แบบว่าเขาจะมีการโชว์หมุนแล้วนะทุกคน หมุนหมุนหมุน อ่า อู้น้ำกระเทือนมาถึงนี่เลยค่ะ น้ำเข้าแล้ว อ่ะ มันก็เป็นการ เอ่อเขาเรียกอะไร สร้างอาชีพของคนในชุมชนของที่นี่นะ <laughs> ตอนนี้ออกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปหมุนหมุนอ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าคาราโอเกะนะจ๊ะ
นี่ไง
นี่ไง
ไปร้องคาราโอเกะ
อ๋อ ก็จะเป็นกิจกรรม ว้าว มาแล้ว คาราโอเกะ แล้วก็จะเป็นโชว์นะคะ อ่าประเจืออีกแล้ว
อืม
เสร็จจากคาราโอเกะมีเขาก็พาเรามาดูกระชังปลา
แล้วก็กลับ
Fish
แล้วก็ไปดูถ่าย รูปต่อ
À, chúng nó đồ lên là cao.
ไม่มีปะ ไม่เห็นเลยปะ
name fish
À, ok.
อ๋อปลา
คือว่าค่ะโอเค
Ra nó cũng chiều dông rồi.
อ่า คือน่าจะประมาณว่าแบบ มาดูวิถีชุมชนเขาว่าเขาเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
Hả? Bữa qua dông mưa đó, bữa qua cái giờ mưa mưa nó có bao không kính? Bao nhiêu rồi hả? Bữa qua có khách không đồng không? Bữa nay cũng có luôn hả?
อ๋อถ้าทัวร์ใหม่จะมาก็ต้องรอมาแบบ
Không đồng bày bại đó mà cái hồi có ít đồng chính hả?
มันมีแค่นี้
อ่า โอ้โอ้โอ้ปลาปะจากดูปลาแล้วเขาก็จะพามาดูปูนะคะ
Việt Nam trở lại so tài su su.
นี่ ปูปู ก็คือเป็นวิถีชีวิตของเขา แหละ
Đây hạnh hốt đó mà không mua.
เขาก็พามาดูจับปู
แล้วก็ไปตกปลา
ปลาไปมาแล้ว ไม่น่าจะได้ตก
เนี่ย
ปู
Thái Lan su su, Việt Nam so tài.
อันนี้ นี่ เขาจับปูให้เราดูฮะ เขาทำอะไรมันอะอ๋อปู
เอาไว้ตกปลา
Con bu bu.
อ๋อ
ว้ายมันหนีบ
อ๋อเอาเอาปู
เอาไว้ปักเบ็ดไง
เขาว่าตกปลา
Không lẽ sống trong đây cái rằng bà cần gà
อื
cần
ม
cần gà mốt chỉ bắt án hết trơn không còn cái gì.
อืม ปักเบ็ด
Ê, đi đây nhanh chụp á.
อ่า
Cần gà mốt chỉ dục hết trơn.
เขาพา มาดูปูตัวน้อยนะคะ อ่าแล้วเขาก็พาเราออกมากลางแม่น้ำนะคะทุกคน
เหนื่อยเลยนะวันนี้
พรุ่งนี้น่าจะชิลหน่อยพรุ่งนี้น่าจะแบบไม่ได้
เที่ยวแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ที่เดียว
เออ
อยู่ทั้งวัน
ใช่ เราก็จะมาดูโชว์กันนะคะ ตอนนี้เรามาเดิน เอ่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะ ใช่ไหม อ่ะ อ่ะอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ เรามาตามหา
ใช่ครับ
เอ่อร้านนั่งชิลนะคะ
ใช่บองแก
บอ เจอแล้ว เจอร้านแล้ว เราเราจะยังไงเราเดินก่อน
เราจะยังไงเอายังไง
อ้าว ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ